สวัสดีครับ ตามต่อครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิกัด ที่ไหนเอ่ยเสียนุ ฮะ
ฮะ
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
เดี๋ยวบ้านสาบัว
ฝายบ่เขาเรียกฝายบ่
แม่นบ่
ฝายบ้านสะบัวครับ ตำบลสะบัวอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ เอาละ รถไถครับกำลังลุย ทำทางเลยมาถึง วันนี้เปิดบ่อใหม่ครับ ยังมองอะไรไม่เห็นครับ เจอแต่วัชพืชเต็มไปหมดเลย ส่วนเจ้า รถขุดนะครับ2 หรือ 3 คันนะได้ยินแต่เสียงปุ้งกีอยู่ตรงข้ามป่านี่แหละ ก็คือมันเข้ามาฝั่งนี้ไม่ได้มันเข้ามาได้แต่6 ล้อกับรถไถ เอาไมคโครไปลงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็จะทำทางเข้ามาหาทะลุกันครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงมายังไง ดูรถไถครับบุก โอ้โห ตะลุยนี่ต้นนี้มีแต่หนามเลย เนี่ย หนามเต็มไปหมดเลยครับ รถไถนี่ สุดยอดเลย คูโบต้า <laughs> ไปไงมาไงเนาะนี่ เจอแต่คลองน้ำเล็กๆครับ ผมคิดว่านะเขาจะลอกข้างในนี้เขาบอกพื้นที่ กว่า100 ไร่ ลอกลง1.50 เมตร มันลงไปได้อีกนี่หว่า อ๋อนี่เป็นตัวหนองครับนี่มองไปเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว เห็นช่องทางแล้ว แต่ว่าวัชพืชนี่ขึ้นเยอะเลย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้หนามๆนี่ นี่ครับเป็นป่า พวกเราจะมาทำให้ป่านี้หายไปในพริบตา นะครับพริบตาหนึ่งนี่ก็นานอยู่แหละเดือน2 เดือนนู่นแหละ จุดสังเกตก็จะเห็นนี่แหละครับ แทง ถังประปาเนี่ยเขาประจำหมู่บ้าน บ้านสาบัวไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ดูน้ำมัน ดำๆยังไงไม่รู้ คลิปนี้ก็จะเป็นการมาตะลุยบ่อ มาเปิดบ่อนะพูดง่ายๆครับ ฝั่งนี้รถไถลุย เนี่ยได้ยินเสียงปุ้งกีรถแมคโครอยู่ตรงข้ามกับป่านี้นะครับ เนื้อที่กว่า100 ไร่นะ หนองนี้ จอดแล้ว โอ้ให้มาจอดรอเฉยๆ วุ้นเส้นครับเก็บภาพ ตอนนี้ผมมาอยู่มุมสูงแล้วครับ นู่นครับมองเห็นแล้วครับ รถขุด คันหนึ่งโกเปโก้คันหนึ่งสมิธโมครับ นู่นอยู่ไกลๆนู่น สองคันกำลัง ตีป่ามาครับผม และนี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราจะลอกครับ บริเวณโดยรอบเขียวๆนั่นก็คือ สูงๆนั่นก็คือสวนยางพารา นะครับสวนยางพาราล้อมรอบไว้ทั้งหมดเลย เนี่ย เนื้อที่100 กว่าไร่ครับ นี่แนวนี้ก็จะเป็นแนวคันคู ไอ้น้ำนั่นก็ใช่ครับ จะต้องลอกออก อยู่มุมสูงแล้ว เอาไว้ให้พี่โกเปโก้กับ พี่สมิธโมครับทำทางมาถึงนี่ก่อนเดี๋ยวเรา ค่อยมาว่ากันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ให้หกล้อให้อะไรมากันหมดก่อน ว่าเขาจะเอายังไงต่อ นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ